เลี้ยวไป เลี้ยวซ้ายสามห้าโลบ่เออสังขะช่องจอมบัวเชษครับ น้องบัวเชษก็มีนึกกันเลย รู้จักอย่างดีเลยนะ บัวเชษอ่ะ ว่าโตนี้เพาะแม่น้องเนาะไม่ไปเดี๋ยวมันมุงเอเต้ รถเสียตรงนี้แหละครับเมื่อเช้านี่ เช้าซ่อมเลยมาเสียตรงที่น่าเสียด้วยนี่แหละวัดปราสาทเบงโอ้วัดปราสาทเบงตรงนี้ เออสังขะกี่กิโลวะ โอ้ เฮ้ยเพอสังขะเยอะขนาดนั้นบ่ หาซับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเยอะเถอะวะ
ห้าสิบสอง
ห้าสองบ่โอ้เยอะ โตคะแนนลาวใหม่
ห้าสิบ
ห้าสิบบ่ เออไปไปไหนก็มาแล้วช่างมัน บะลื่นเต้แปดสิบร้อยหนึ่งแค่นั้นละพอแล้ว เออไหนก็มาแล้วครับ บรรยากาศแถวเนี้ย อืม ลาดยางหรอกสวยอยู่ อันนี้อันนี้ใจยมุดอลการอาชีพบ่นี่ ทางนี้น่ะใช่ไหม
ไม่แน่
ว่าในเจ็ดช่องจอมน่าจะน่าจะน่าจะเข้าตรงที่การอาชีพสังขะครับตรงนี้นะทาง ถ้าจำไม่ผิดนะ มีทางเข้าอยู่ อันนี้ปลูกต้นไม้บนนาข้าวครับโอ้เต็มเลย มีมะละกออันนี้อะไรสวนอ้อยเหรอ ตรงนี้เป็นสวนอ้อยครับเต็มเลย อ้อยครับ บรรยากาศอ้อยเออต่อ นี่โมแต่ไอ้นี่ โมแต่ไอ้มันนี่มันตรงไงเด้นี่คือเนื้อตัวน้อยมัน เกิดเกรงจัดกันเลยมันย่อโมแต่ไอ้เนื้อตัวน้อยมันมันตรงเตี้ยไงเด้ อันนี้อะไรปลูกกล้วยกับป่ากล้วย เศรษฐกิจที่ต้มหมาน่ะรายเมียนตางที่ใดช่วงนี้สวรรค์เลยเอาเศรษฐกิจไปไม่ได้เขตโรงเรียนครับ โรงเรียนโอ้ต้นไม้เยอะว่ะโอ้วันนี้วันเสาร์ครับนักเรียนปิด วันนี้วันเสาร์ควายนักเรียนโรงเรียน อืม โอ้โรงเรียนอะไรเนี่ย วันนี้วันพักผ่อนวันเสาร์ครับมาเที่ยวให้สนุกหน่อย มีคนขับรถให้นั่งโอ้มีความสุขหายเลย ถ้าไม่โทรมาเช้าเสียใจแย่เลย โรงเรียนปราสาทเบงครับตรงนี้โรงเรียนปราสาทเบงครับ เออปราสาทเบงวิทยา มันเคยหมดจะได้มาชนะเลย ไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ไม่เคย
เห็นไหม ไม่เคยมาเลยครับเป็นคนสุรินทร์แท้ๆแต่ไม่รู้ แล้วไม่เคยมีใครมาเลยตรงนี้ดูดิ ซื้อขาย เนี่ยพวกแกบางทีมันเป็นคอนซีมได้โมไปกันเนาะ จรัน
เต้มันเป็นคนต่างจังหวัด
โมเดสตางนะมันนึกเหมือนโมนะเออแล้วกี้ก็ไอ้
อ่าใช่
แล้วเขาก็ให้คนไทยดูแลแทน ไอ้เดี๋ยวตื่นเต้นเลย นี่ทะเบียนอะไรวะ สองสองศูนย์เจ็ดฟรอนเทียครับว่า แอบลุงขับใช้ได้ ไอ้เงี้ยล่าสมัยไม่คิดว่าเออถนนมาอย่างงี้เนาะ โอ้ต้นไม้ร่มรื่นนี่เดือนนี่เดือนอะไรเดือน เมษากรกฎาเนาะยังไม่ดำนาที่ไหนเออยังไม่ได้ดำนาเรานึกว่าดำนาเลยวะ นายังไม่ดำเลยเนี่ยกรกฎาน่าจะดำสิงหาดำนา เออเพิ่งเข้าพรรษาไปหนึ่งเนี่ยเนี่ย
องศา
วันนี้มันเข้าพรรษาครับโอ้ วันเข้าพรรษาเราก็ลืม สมพอได้แกจะไปลงไปนู่นเนี่ยแกไปเข้าพรรษาที่นู่นเออ เออแกรู้จักคนเยอะไงนี่ปราสาทเบงครับ ปราสาทเบงปราสาทเบง เอออะไรมันโนเทแต่กบันบะจะโนกนมมือเต็มเนี่ยเต็มเลยดูดิที่เนี่ยพวกนี้ยังมาอยู่เลยเห็นไหมเออ โอ้ยมันทำไมมันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยวะ งั้นน้องไอ้มาส่งรถแถวนี้น่าจะเคยโมแถวนี้เนี่ยน่าจะส่งแถวนี้แต่มาจากฝั่งนู้นไงน่าจะเคยมาบ้านนี้รู้รู้สึกคุ้นๆบ้านนี้ เราก็เคยมาส่งรถเดี๋ยวยายาอยากแซงใจเย็นๆเย็นๆไว้เออ เคารพกฎจราจรหน่อย แบบแบบอันนี้ว่างอ่ะบ้านปราสาทเบงกับเชิง น่าจะเคยมาว่ะ โอ้ยรู้จักคนด้วยบ้านนี้น่ะเอออะไรแต่พูดออกกล้องไม่ได้ เออจำได้แล้วรู้จักด้วย เออ ไอ้สุภาพดูอยู่ไหมเออ
สุภาพ
สุภาพไม่ใช่มีใครอยู่บ้านนี้วะสุภาพเออ เราก็รู้เออเราเคยพามาแล้วเขาเคยพามาอยู่ไปแต่งงานวันนี้แหละ อืมบ้านปราสาทเบงครับโอ้หมู่บ้านนี้วันปราสาทเบง เคยมาเฮ้ยเรานี่นะเคยมาแล้วแต่เข้าจากฝั่งนู้นฝั่งสังขะมานี้เออ ไม่ได้มาจากทางนี้ใช่แล้ว บ้านนี้เคยมาแล้วครับแต่จำไม่ได้ สมองเราเลอะเลือนว่ะ เออเนี่ยรถเต็มเลยเนี่ย โอ้ดูรถเนี่ย เห็นไหมน้อยที่ไหนแล้วไปซ่อมที่ไหนอ่ะดูดิใช่ไหมล่ะถ้าไม่เข้าเมืองดูดิเต็มเลยเนี่ย มีทุกบ้านเนี่ยรถอ่ะดูดิ บ้านไหนไม่มีรถบ้างอ่ะนี่ก็มีเนี่ยฟอร์ดจอดอีกนู่นน่ะฟอร์ดเรนเจอร์ด้วยนะจอดเนี่ยเนี่ยดูนี่ก็มีเนี่ยโอ้เต็มเลยนู้นก็มีหนู โอ้รถ ต่ำกว่าพันคันมั้งบ้านนี้นะรถอ่ะ ดูดิใช่ไหมเต็มเลยน่ะ อ้าวมีทุกหลังอะรถอ่ะ เออว่ะหมู่บ้านใหญ่นั่นไม่ใช่น้อยนู่นน่ะนู่นน่ะเต็มอ่ะรถนั่นก็มีหนู เนี่ยตรงไปมีนี่หรอก เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้เคยเข้าไปตรงนี้แหละลงเลี้ยวตรงนี้แหละวันนั้นอ่ะเลี้ยวไปเข้านู้นเนี่ยจำได้แล้ว อืม แต่เขาพามาตอนกลับกลับยากใช่ไหมตอนมามาง่ายอยู่เออ อันนี้โล่งๆมีศูนย์อะไรสาธิตตรงนี้ไม่ใช่ เนี่ยมีอูด้วยโอ้ ทุกวันเป็นอย่างนี้แหละมีปั๊มน้ำมันนะ ดูรถอ่ะทุกหลังเลยเนี่ยหลังนี้ก็มีขายน้ำดื่มเห็นไหมทางนี้พูดผิดที่ไหนน้ำมาตั้งเลยเห็นไหมน่ะเออเห็นไหมพอสัตว์มาเองน่ะ น้ำดื่มมาตั้งเลยทีเนี้ย ในเมืองขายยากกว่าเนี่ย แต่สักพักเดี๋ยวคนก็เบื่อคนเริ่มกินก็ไม่ไม่เอาแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มรู้แล้ว แต่คนก็ซื้ออยู่ตอนนี้ไม่ซื้อแล้วคนน่ะ โอ้ นี่แค่จังหวัดสุรินทร์ยังขนาดนี้แล้วจังหวัดอื่นมันจะกว้างใหญ่ขนาดไหนเนาะเมืองไทยอ่ะเออ แล้วอเมริกามีตั้งเท่าไหร่ห้าสิบรัฐบ่เออ แล้วเมืองจีนมีตั้งแต่พันกิโล กี่ กว้างใหญ่ไพศาลมันเคยหมดที่ไหนล่ะเออ รถนี้เหมือน เหมือนยังไงเหมือนยางเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะรถ รู้สึกได้เลยเออถนนไม่ใช่ยางถนนมันไม่เรียบเออเราลืมดู โอ้ปลูกข้าวแล้วครับ ข้าวเต็มทุ่งเลยดูเนี่ย โอ้บรรยากาศเนี่ยนะเห็นไหมหมูเลี้ยงหมูตามนู้นน่ะหมูหลุมอ่ะเนี่ยทำแล้วเนี่ยตามเลย ไอ้ทุ่งนาเนี่ย ตอนเราทำเมื่อสมัยนั้นก็หาเราบ้าเราเพี้ยนเออ เรียนจบมามาอยู่อยู่ปลายนาคนเดียวเออปลูกกระท่อมมีที่ไหนสมัยนั้นเออ หาว่าทางนี้เพี้ยนวะโถ เดี๋ยวนี้เต็มเลยอะไร ทางนี้คนเลี้ยงกบ สายใหญ่เป็นคนแรกในจังหวัดสุรินทร์มั้งที่เลี้ยงกบอ่ะ เอาจริงๆ เออ
ใช่
อ้าวสามสิบปีที่แล้วใครเลี้ยงกบบ้าเปล่าเออ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าอ่ะเออยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเนี่ยเลี้ยงกบ ใครจะมาเลี้ยงสมัยนั้นเออ แล้วกบมันกินกันเองไงใครจะรู้ว่ามันกินกันเอง นึกว่ามีคนขโมยกบเรา เอาไปใส่รวมกันไงกบเล็กกบใหญ่เออ แล้วกบมันหายไปไหนไอเราไม่รู้ว่ามันกินกันเอง กว่าจะรู้ต้องสองรอบสามรอบอะถึงรู้ว่ามันกินกันเองไปยืนดูไง ไปยืนดูโอ้มันกินกันเองกบกบตัวใหญ่กินตัวเล็กนะกินหมดเลยเออ ตอนแรกเนื้อคนขโมยกบ ตั้งหลายปีว่ะตั้งเป็นปีอะกว่าจะจับได้ว่าอย่าว่ามันกินกันเองครับ นี่อะไรอันคูตันบ่เอาสอคูตันกลับเชิงโอ้ยังกลับเชิงอยู่เลยวะ โอ้ยอันนี้มาไกลเกินเลย โอ้ไม่ใกล้นะ ถ้าเราไม่มาก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะมันไม่รู้ใครจะซ่อมให้แต่พูดแบบนักเลงเออ ช่างแต่นั้นซ่อมเขาก็ไม่เอาถูกหรอกเอาเป็นพันเหมือนกันแหละมา พันแล้วไม่หายสิถ้าหายไม่ว่าหรอก โอ้ต้นตาลดู มีแต่ป่าครับไม่มีอะไรตอนนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ครับโอ้